อย่าเชื่อคำที่ให้ร้ายใคร เพราะบางทีมันก็อาจไม่จริงเสมอไปก็ได้นะครับ บางทีเราไปฟังกับคนที่มันเกลียดกันมันไม่ชอบกัน มันก็ต้องใส่ร้ายกันเป็นธรรมดานะ ต้องใส่สีตีไข่นะ เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไปเชื่อคนผิดฟังคนผิดก็คิดผิดจนตัวตายแหละพี่น้อง ได้ทั้งบาปทั้งกรรมไปด้วยเพราะว่าไม่รู้ไปฟังเขามาก็เสือกไปพูดตามเขาอีก ได้บาปได้กรรมไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ มีลูกตกถึงลูกมีหลานตกถึงหลานกรรมนี้ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก่อนจะรู้เรื่องของใครเนี่ยเราต้องรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ทั้งอดีตและปัจจุบันของเขาให้มันชัดเจนนะครับ อย่าไปพูดมั่วไม่ได้บางทีเขาเสียหายได้นะอืม แต่กรรมเนี่ย ไม่มีใครหนีพ้นนะ นะ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้ามันต้องตามไปแน่นอนนะ อย่าประมาทส่วนนี้นะพี่น้อง คนทุกวันนี้มันเชื่ออะไรกันไม่ค่อยจะได้นะ ต่อหน้ามันก็พูดดีลับหลังนินทา ได้ยินอะไรมาเราต้องรู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองให้มากๆนะ เพราะบางทีมันก็อาจไม่จริงเสมอไปก็ได้ เราไปฟังกับคนที่มันเกลียดกันมันไม่ชอบกัน มันต้องนินทาใส่ร้ายกันเป็นเรื่องธรรมดานะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไอ้ไอ้พวกคนที่ชอบโอ้ไปฟังคนโน้นคนนี้ว่าคนนั้นเป็นอย่างงู้นคนโน้นเป็นอย่างนี้อันที่จริงไม่รู้กับเขาหรอก พูดรู้แค่เปลือกนะบางคนรู้แค่เปลือกแต่เสือกรู้ดีเรื่องของเขา นะ คนเรามันก็มีเหตุผล การใช้ชีวิตนะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะมีเหตุและผลต่างกันทั้งสิ้นเลยครับ เราจะไปคิดแทนใครไม่ได้นะเรื่องของเขาก็คือเรื่องของเขา เรื่องของเราเราก็ทำให้ดีที่สุดของเราแค่นั้นเองอย่าไปก้าวก่าย อย่าไปบงการชีวิตใครนะ คนเราเกิดมาทุกคนก็ปรารถนา อยากเจอแต่สิ่งดีสิ่งที่ดีงามกันทุกคนนะ มันไม่เกินกันหรอก มีผิดบ้างถูกบ้างชั่วบ้างเลวบ้างดีบ้างก็มีมีกันทั้งนั้น อาจจะมีน้อยมีมากก็ต่างกันไป นะ อย่าอย่าอย่าไปดูถูกใคร ถ้ารู้ไม่จริงนะอันนี้ฝากไว้ให้คิด ทุกท่านเลยนะครับ